สบายดีเดลี่ สบายดีเดลี่
อ่ะกลับมาช่วงนี้นะคะก็จะมาเมาส์กันเกี่ยวกับเรื่องที่เราก็มองว่าเวลาเขาวัดเนี่ยเขาวัดกันตรงไหนก็ไม่รู้
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นผลการวิจัยค่ะเขาชี้ออกมาบอกว่าคู่รักไทยเนี่ยนะคุณผู้ชมทั่วโลกมีตั้งหลายหลายประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไทยเราชนะเลิศเลยไทยแลนด์นะคะ number one
ก็เขาบอกว่าเวลาคนไทยอะไรก็ติด top 5 หมดอะ
คนไทยอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะไม่รู้ว่าจะภูมิใจหรือดีใจดีไหมเกี่ยวกับเรื่องของการนอกใจเป็นอันดับหนึ่งเธอ
ใช่ อันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเขาจัดอันดับด้วยนะนอกเหนือจากการน้อกใจเนี่ยนะคะเขาก็บอกมีการหย่าร้าง
โอ อืม
คนไทยติด top 5 นะจ๊ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
หย่าร้างอ่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาจัดอันดับกันเลยดีกว่านะคะสำหรับค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ถุงยางระดับโลกชื่อดัง
โอ้ อ่า
นะคะเขาได้เผยค่ะว่าเขาไปสำรวจมานะว่าคู่รักทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครเนี่ยจะนอกใจกันมากที่สุดนะคะ56%คุณผู้ชมค่ะเป็นคู่สมรสของคนไทยนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ไม่รู้จะยังไงดี
นี่ เขาบอกมีพฤติกรรมที่มากกว่าแถบยุโรปอีกนะ
คือในเอเชียบ้านเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีวัฒนธรรมในเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนมากเพราะอย่างที่เราทราบกันว่าเราเนี่ยคือนับถือศาสนาพุทธเรามีเรื่องของศีลคือก็ถือว่าเป็นการผิดศีล5ถูกไหม
คือ ใช่ ค่ะใช่ อืม เฮ้ย ค่ะ
ศีล5ข้อที่3นะคะ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกเราดูจากเพลงก็ได้เป็นชู้ไม่รู้ตัวชู้มันก็เอามาจากชีวิต
เออเมียพี่มีชู
อะไรอย่างนี้ซึ่งเพลงนี้ก็นานมาแล้วนะ
้ ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าแล้วประเทศอื่นๆล่ะมีใครติดอันดับมาบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ไอ้คำว่านอกใจคู่ครองหมายความว่าก็คงจะเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วแล้วก็แอบไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่เป็นภรรยาถูกไหมหรือว่าสามี
อืม นี่แล้ว เราขอบอกนะว่าเขาเนี่ยเขาไปสืบมานะว่าสังคมไทยเนี่ยยกย่องพฤติกรรมการมีชู้มากเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนคนมีกิ๊กไง
เออ หมายความว่า ยังไง อ๋อ
ที่แบบฉันรู้สึกภูมิใจฉันแบบมีกิ๊กเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปสำรวจมาจริงๆแล้วเหตุผลคืออะไรรู้ไหมคนที่มีกิ๊กเยอะเหมือนแสดงแบบขาดความมั่นใจอ่ะ
อ่า อืม
คือการมีกิ๊กเนี่ยมันเหมือนโชว์พราวว่าตัวเองแบบโอ้ยฉันเก่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่นี่มีเสน
เอ่
ห์ผู้หญิงพี่เยอะอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพี่นี่รวยถ้าพี่ไม่รวยเนี่ยพี่ไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้ขนาดนี้
อ เออ อ่าแต่อูพูดอย่างนั้นไม่ใช่นะเพราะอะไรรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาสำรวจมา
ทำไม ยังไงอีก
ผู้หญิงนอกใจผู้ชายมากกว่าผู้ชายนอกใจผู้หญิง เออ
แต่มันก็มีเรื่องนี้นะเธอบางคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีการออกไปใช้บริการของหนุ่มๆอ่ะ
อืม ค่ะ ใช
อัน่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรอ่ะเดี๋ยวว่ากลับมานิดนึงถามว่าทวีปยุโรปที่เขาติดอันดับมีประเทศอะไรบ้างก็จะมีอันดับ2รู้สึกว่าจะเป็นเดนมาร์กนะคะ
ค่ะ
ห่างจากไทยเนี่ยประมาณเมื่อกี้56อันนี้ร้อยละ46ค่ะ
ใช่ค่ะ
อิตาลีอันดับ3ร้อยละ45อันดับ4เยอรมันร้อยละ45อันดับ5ฝรั่งเศสร้อยละ 43
โอ เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอะรู้สึกว่าที่เราบอกว่ามีการหย่าร้างอะรู้สึกว่าอิตาลีกับฝรั่งเศสก็ติด
อืม
top 5 พร้อมพร้อมเรานะ แปลว่าเราจะต้องไปดูวัฒนธรรมเขาก่อนว่ามันเป็นยังไงอย่างวัฒนธรรมเราอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะต้องพูดแบบนี้ว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมฝรั่งอะจริงๆเหมือนน่าจะหย่าร้างมากกว่าเรานะเพราะว่า
อืม อ๋อ อ๋อ
ถ้าเขาหมดรักปุ๊บเขาก็จะหย่ากันทันทีคือเขาจะไม่มีมาแบบว่าแอบไปมีกิ๊กชู้ซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันว่าฉันหมดใจแล้วเนี่ยฉันก็ไปจากกันจบ
อ่า อืม
มันก็ไม่มีเรื่องราวให้แบบมีปัญหาเรื่องลูกละลูกมีปัญหาหรือว่าแม่ไปลงที่ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็เป็นผลพวงไง
อืม เออ แต่มันเยอะจริงๆ เอาง่ายๆว่าเรามีเพื่อนผู้ชายบางทีดูในกลุ่มไลน์คุยกันเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่มีครอบครัวแล้วนึกออกไหม
อ่า อ่า ใช่เหรอ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ พี่แกโชว์ความเท่ โชว์พาวหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
เออ
แต่วันนี้เราเมาส์ข่าวกันแล้วเรามีประเด็น SMS นะฮะ
ค่ะ
อ่ะถามคุณทุกคนแล้วกันที่นั่งอยู่หน้าจอค่ะ อุเชื่อว่าก็จะมีทั้งคนที่เคยแอบปันใจไปคนอื่น ดังนั้นคุณลองตอบมาดูแล้วกันว่าเหตุผลของการนอกใจเนี่ยมันคืออะไร ทำไมจะต้องมีการนอกใจกัน หรือถ้าเกิดตัวเองเคยนอกใจเอาเหตุผลของตัวเองก็ได้มาแชร์กันได้นะคะที่ 4747700 ค่ะ
ก็เพราะว่าผู้หญิงไม่รู้จักอายและเพราะผู้ชายไม่รู้จักพอ
เออเพราะผู้หญิงก็มีเยอะนะ นอกใจสามีก็เยอะ เธอจัดเพลงให้กลุ่มพวกนี้หน่อยสิ
เปล่าแต่ไม่ใช่เพลงนี้
อ้าวเหรอ
<laughs> ฉันได้จำเพลงได้ฉันรู้สึกว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ดีจริงๆนะ
ผู้หญิงไม่รู้จักอาย ผู้ชายไม่รู้จักพอแฟนเพื่อนก็ไม่เว้น
ก็เลยนอกใจไง เอ
หรือว่าเป็นเพราะว่าผู้หญิงมันเยอะก็ไม่รู้
อ ใช่ จริงๆต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรส่งกันเข้ามาแต่ตอนนี้ไปฟังเพลงแบบ
อ๋อ
soft ๆกันก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย hardcore ไปหน่อยนะคะขอเป็นแฟนได้บอกร็อกอ้นต้นอาสยามค่ะ
ค่ะ <laughs> อันนี้เขาไม่มีแฟนเออ
เออ
สบายดีเดลี่ สบายดีเดลี่